ว่าไงคะ คลองเหรอคะ ร้อนไหมลูก ทำไมเปิดหน้างั้นล่ะ หืม ร้อนไหมคะ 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 นอนหลับไปตื่นหนึ่งแล้ว เล่นแล้วก็หลับ แล้วก็ตื่นมากิน แล้วก็มาเล่นต่อ นี่ประมาณครึ่งหน้าแข้งเอง น่าจะเท่าไหร่ยี่สิบเซน ยี่สิบสามสิบเซนเนี่ย สนุกไหมคะโหลอยคอชอบ อ่ะ ไปไหนล่ะลูก หึ เอด้า เอด้า ไปดูคน โอ้ยอยู่นู่นเต็ม พาเวน ป้าเอ๋ ป้าเอ๋ นี่ก็ต้องเอาแทรกตู้มาเล่นด้วย โอ้โห ไม่ใส่ ไม่ใส่ ไม่ใส่ห่วงยางเลยนะ
ไปไม่ใส่ด้วย
พาวินไม่ได้ใส่ โอเค ไม่เป็นไร เพราะพาวินโตแล้ว อันนี้มันไม่ลึกลูก อันนี้มันไม่ลึก ไม่ต้องใส่ก็ได้ แต่น้องต้องใส่ ไม่งั้นเดี๋ยวน้องหน้าจม น้องต้องใส่ เอ๊ะนะคะ
แต่อีดาไม่ใส่ชุดอีดาก็ไม่หล่อ
ไม่มีใครเล่นเลย เขาเล่นจนเขาจะกลับบ้านกันหมดแล้วนี่ห้าโมงเย็นแล้วเนี่ย ที่นี่ปิดทุ่มหนึ่งค่ะ มีสนามเด็กเล่นด้วยตรงนู้นเห็นไหม โอ้โห เก่ง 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 เมื่อกี้พาวินก็ไปเล่นอันใหญ่มา มีอันเล็ก อันกลาง อันใหญ่ใช่ไหม พาวินก็ไปเล่นอันใหญ่มาด้วย
เอออันนั้น
เออพาวินไปเล่นอันใหญ่มา
อันใหญ่ยัก
พาวินว่ายจนเหนื่อยเลย พาวินว่ายนะซิมมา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 
ก็จมตรง
จมเลยเหรอ
อันใหญ่
จมเลยเหรอคะ โอ้ลมแรงลมแรงลมแรง โอ้เสียงโชคเสียงโชค
เอาเอาเอา
เอด้า เอด้า โอ้ยลมขึ้นแรงขึ้นแรง ปีที่แล้วพาวินก็มาเล่นที่นี่ใช่ไหม ปี ใช่ปะ
จำได้ไหมที่
ปีที่แล้วมั้ง
เล่นทะเลได้ไหม
ปล่อยน้องเอด้าได้เลยค่ะนั่งดูอยู่ห่างๆไม่ต้องอยู่ใกล้ก็ได้ ดูดิความซ่าดูความซ่า ดูความซ่าของน้องเอด้า เออเหอะปีเอ้ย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 ยกขึ้นมายกขึ้นมา ยกขึ้นมา ไหนยืนยังไงยืนยังไง ไหนลุกขึ้นมาไง มาลุกขึ้นมาลุกขึ้นมา
เออ
โอ้โหเก่งเก่ง ไหนคลองคลองเลยคลองน้ำพุเลย คลองน้ำพุเลยอ่ะแล้วเป็ดอ่ะ เป็ดน้องเอด้าเก็บไปแล้วเนาะ เข้าหน้าวะเข้าหน้า เก่ง ทรงตัวได้เก่งค่ะ งอมแล้วค่ะวันเนี้ยพี่พาวินงอมแน่นอนแล้วกินอย่างเยอะอะ เมื่อกี้กินแพนเค้กไปตั้งสามแผ่น กินข้าวโพดไปอีกสองคนหนึ่งกระป๋อง โอเคเอด้าเฮโดก่อนเอด้าเฮโดเอด้าสวัสดีค่ะ สวัสดีได้ไหมคะ สวัสดีได้ไหมคะ โอ้โหเก่งโหลอยตัวเก่งดูดิเขาลอยตัวแล้วเขาลอยตัว เขาลอยตัว ไปละมาม่าเฮโดแล้วนะบ๊ายบาย